สวัสดีค่ะ พบกับรายการควิซ5ข้อ ประชาน่ารู้ โดยญาดาค่ะ รายการนี้ญาดาจะนำความรู้ทางการแพทย์ที่น่าสนใจสำหรับประชาชน มาทำเป็นควิซให้คุณผู้ชมลองทดสอบความรู้ตนเองค่ะสำหรับคลิปนี้มาในหัวข้อเรื่อง กุ้งยิง คุณผู้ชมมาลองทดสอบกันดูนะคะว่า5ข้อนี้ คุณผู้ชมตอบได้กี่ข้อคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว มาเริ่มกันค่ะ คำถามข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่ตำแหน่งอักเสบของกุ้งยิง ข้อกอต่อมไขมันที่เปลือกตา ข้อขอต่อมเหนือที่เปลือกตา ข้อคอกล้ามเนื้อที่เปลือกตา คำตอบคือข้อคอค่ะ กุ้งยิงมีการอักเสบที่ต่อมไขมันหรือต่อมเหนือที่เปลือกตา ไม่ใช่ที่กล้ามเนื้อที่เปลือกตา คำถามข้อที่ 2 ข้อใดเป็นลักษณะของกุ้งยิง ซึ่งแตกต่างจากประหลวดหนังตา ข้อกอกุ้งยิงเกิดเฉพาะเปลือกตาบน ข้อขอ กุ้งยิงเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ข้อคอ กุ้งยิงจะไม่มีหนอง คำตอบคือข้อขอค่ะ กุ้งยิงมักเกิดใน1วันหรือข้ามคืน ขณะที่ประหลวดหนังตาเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป หลายวันหรือหลายสัปดาห์ และไม่มีอาการเจ็บ คำถามข้อที่ 3 กุ้งยิงส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชนิดใด ข้อกอ สแตฟิโลคอคคัส ออเรียส ข้อขอ เอสเชอริเชีย โคไล ข้อคอ ซัลโมเนลลา ไทฟี คำตอบคือข้อกอค่ะ ส่วนข้อขอ เป็นเชื้อที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ และข้อคอ เป็นเชื้อที่ทำให้เกิดโรคไข้ไทฟอยด์ค่ะ คำถามข้อที่ 4 กุ้งยิงส่วนใหญ่นั้น หายเองได้หรือไม่ ข้อกอ หายเองได้ ข้อขอ ต้องให้ยาปฏิชีวนะจึงจะหาย ข้อคอ ต้องเจาะระบายหนองจึงจะหาย คำตอบคือข้อกอค่ะ ส่วนใหญ่สามารถหายเองได้โดยไม่ต้องให้ยาปฏิชีวนะ คำถามข้อสุดท้าย ข้อใดไม่ใช่คำแนะนำที่ดีในการดูแลตนเองเมื่อเป็นกุ้งยิง ข้อกอ ประคบอุ่นที่บริเวณกุ้งยิง ข้อขอ ประคบเย็นที่บริเวณกุ้งยิง ข้อคอ นวดเปลือกตาที่เป็นกุ้งยิง หลังประคบด้วยวิธีที่เหมาะสม คำตอบคือข้อขอค่ะ คำแนะนำที่ดีคือ ประคบอุ่นที่บริเวณกุ้งยิง 5-10 นาที 4 ครั้งต่อวัน ตามด้วยนวดเปลือกตาที่เป็นกุ้งยิง หลังการประคบ คำถามเสร็จสิ้นไปทั้ง 5 ข้อแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณผู้ชมตอบได้ทุกข้อไหมเอ่ย ถ้าตอบได้ครบทุกข้อ ญาดาขอชื่นชมค่ะ ว่าสุดยอดมากเลย แต่ถ้ามีพลาดตอบผิด ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะถึงแม้ตอบผิด แต่คุณผู้ชมก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวของคุณผู้ชม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ สุดท้ายนี้ ญาดาขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดจนจบคลิป ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ